สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพบกับช่องดอกเหมยอามิจังอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวสลามแบนด์ดอกเหมยนะคะนี่ค่ะ ทุกคนก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็ให้ดูตัวอย่างเนาะก็จะเป็น เป็นสีพาสเทลข้างล่างนะคะแล้วก็จะมีกากเพชรโรยให้นะคะ นี่นะคะ ทุกคนแล้วก็จะมีกากเพชรให้เดี๋ยวเรามาดูข้างในนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยทุกคนคือแบบโอ้ my god สีสวยมากนะคะ นี่นะคะ นี่มีดาวติดมาด้วยนะคะ อันนี้คือทำออกมาแบบเนื้อเนียนมากใสมากทุกคนดูสิ เป็นสีพาสเทลนะคะ เหมือนไอติมนี่แหละไอติมวอลที่เขาขายกัน นี่นะคะทุกคนคือเนื้อแบบ โอ้ my god สีสวยมากแล้วก็เนื้อเนียนมากนะคะทุกคน นี่นะคะ สีออกมาแบบสีนูดมากเลยนะคะทุกคนนี่ แล้วสลามก็จะมีน้ำยาทำสลามแถมไปให้นะคะทุกคน ตอนนี้คือทำมา ประมาณแบบ ประมาณนี้นะคะทุกคน นี่ คือเนื้อนี่แบบเนียนมากนะคะ ไม่ขาดนะคะทุกคน แล้วก็ไม่มีพิษ ไม่มีสารพิษด้วยนะคะ เพราะนี้เราทำจาก เอิมสลามปลอดสารพิษนะคะ นี่ คือแบบเนื้อเนียนมากนะคะ โอเคนะคะทุกคน คลิปนี้มันก็เป็นแบบนี้นะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย